และแล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาเกลือกัน EA แจกเกลือ มาดูกันว่าคลิปนี้เราจะได้อยู่กี่ M กัน 15M ไม่เอาแล้วเว้ย ต่ำไม่รู้ว่ะ <laughs> รอดูครับ มาครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงรีแรงแล้วนะครับทุกคนเล่นมาเป็นเดือน สุดท้ายเงินเดือนเราก็ออกแล้ว EA จะแจกเกลือให้เราเหมือนเดิมหรือเปล่า เหมือนซีซั่นแล้วหรือเปล่า <laughs> รับกันครับรางวัลเกลือ เอารางวัลรีแรงมา ดวงจะมีหรือเปล่าไปเสริมธงเสริมทีมหรือเปล่า อันนี้ก็เกลืออีกแพ็คนี้ แพ็คเกลือสักหนึ่ง วอล์กหน่อยก็ดีว่ะขอให้ดวงดีอานงอานายออกหน่อยสองไปครับ เฮ้ยวอล์กว่ะโหเขียวเขียวหาเอ้ย CDM ใครวะ เฮ้ย97 15M สมคำล่ำลือของ EA ครับ 15M เหมือนเดิม เอาแพ็คนี้ครับ2แสงเหมือนเดิม 1 และก็ไปครับ 2 ไม่วอกว่ะ โอ้สิงว่ะได้ 2M คาฟูมา โอ้ จบจัด มาเรามาตรงนี้นะครับทุกคน ตรงแลกแต้มตรงนี้ เฮ้ย มีเสื้อเข้ามาใหม่วะ เอาเรื่องว่ะ ใครจะแลกเสื้อก็แลกเลย <laughs> เราจะมาเปิดหาเกลือกันครับ แต้มเรามีอยู่ตอนนี้ 18,000นะครับทุกคนทั้งหมดมาดูกันว่าเราจะได้กี่ M เริ่มจากแพ็คไหนก่อนดีอ้าวตรงนี้เรามีเท่าไหร่31เอาไปแลกมาเชดีกว่า พอไหมวะ ไม่พอเปิดแพ็คนี้ไม่ได้ นักเตะใหม่เข้าหมดแล้วนะครับเนี่ยทุกคนนักเตะใหม่อะ เนี่ยเข้าหมดแล้วนะครับเนี่ยกิจใหม่เลย อานุงอานายก็อยู่ในนี้แล้วนะครับเนี่ยใครอยากเปิดแพ็คไหนก็เปิดได้ครับเนี่ยใครอยากเปิดทำทีมก็มาเปิดแพ็คขายไม่ได้ครับ98ถึง105นะครับคาเวอร์ซันนะครับพวกนี้อะคาเวอร์ซันเลยน่าจะเปิดแค่ได้1แพ็คอะแพ็คนี้แล้วก็เรามาใส่แพ็คนี้หาตังค์ล้วนๆครับตอนนี้เสริมธงเสริมทีมกัน re-rank แล้วเสริมทีมซีซั่นใหม่ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากแพ็คเล็กๆกันก่อนเหลือ10,000แต้มเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คนี้เท่าไหร่เราต้องใช้ เราเปิดได้3แพ็คก่อนอ่ะเปิดไป3แพ็คก่อน เริ่มจากแพ็คนี้ก่อน2,500 95ถึง102ครับ แพ็คนี้ก่อน1แสงครับผม2แสงนะครับ ไม่เน้นรวยแต่เน้น เกลือ วอกว่ะเฮ้ยบอลลงดอ สเปน CM โกเก้99 97 99มาจากไหนวะ
Talo.
กูมั่วเลยโกเก้99รั่ว 15M ต่ำต่ำ 15M เอาแพ็คนี้กันต่อ สักหนึ่งกดไปครับ วอล์กทุกแพ็คโอ้โหเขียวเนี่ยเห็นเขียวที่ไรแม่งเลย บันไลทุกที โมนาโกใครวะผู้รักษาประตูโมนาโก97เท่าไหร่วะ โอ้ 15M ต่ำต่ำ 30M แล้วนะครับ เอาว่ะ EA แจกตังว่ะ30M แล้ว แพ็คสุดท้ายนะครับแพ็คที่3 1ครับผม ไปครับ2บอลลงดอ โอ้โห อุรุกวัย CB ทีมหาอะไรวะ โอ้ย99อุ้ย ได้อยู่นะ 20M เพิ่มมา 5M อยากจะร้องไห้ แต่ก็ได้อยู่ต่ำๆเราก็ได้อยู่ 50M เอาตีไปเลยแพ็คนี้กันต่อครับทุกคน98ถึง102ครับเปิดไปแพ็คนี้ก็เปิดมา98ถึง102เอา มาหน่อยมาหน่อยไทยทงไททันมาหน่อยให้เห็นสักตัวหน่อย1แสนครับผม โอ้102มันเท่าไหร่วะไปครับโอ้แต้มเยอะนะตรงนี้อ่ะกิด โอ้โหมงทอง เยอรมัน CM ใครวะ โอ้โหทวันไซเกอร์กูจะรั่ว98ถึง102กูได้98ตรงเรทเป๊ะ เยี่ยม 32M ต่ำๆก็ 80M แล้วนะครับ เนี่ยอย่ามาเปิดครับตรงหมื่นแต้มนี่ก็ไม่น่าเปิดเลย โอ้โหอย่างเกลือเอาเพชรแดงกันต่อทุกคน 7,500 เอา ไม่เอาไม่เอา ตรงนี้คาเวอร์ซันตรงไหนวะ ตรงนี้บาลงดออานุงอานายยูฮันคงยูฮันครับไม่มีอานายอานายไม่มีซอนมา เอาซอนพี่เป่าซอนมาหน่อย ให้เห็นเป็นบุญตาหน่อย1แสงครับผม2แสงแพงเสมอไป โอ้โหไม่เป็นเกาหลีวะ โอ้โหอีกแล้วโอ้โหอีกแล้วซันเซตอีกแล้วอเล็กซิสซันเซตอีกแล้วไอ้ห่านี่มาอีกแล้วโอ้ พอดิ มาทำไมเยอะแยะวะโอ้ห่านี่ ชีวิต 15M โอ้อะไรวะเนี่ยเฮียอะไรวะ หมดกันโอเคทุกคนหมดแล้วครับ เกลือมาก เนี่ยโอ้ยเล่นแรงไม่สมกับที่เล่นแรงเลย1เดือน มาเพื่อ แต่ก็ได้อยู่ต่ำๆก็น่าจะ 100M ได้อยู่โอเคทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์นะครับบอกกันด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆกันนะครับทุกคนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครับทุกคนขอให้ทุกคนรวยๆนะครับไม่รู้คลิปนี้จะลงวันไหนนะครับแต่ขอใครที่สุ่มก็ขอให้รวยๆเฮงๆมันมานะครับไปแล้วครับทุกคน เย้สัตว์
คุย
และนี่ก็เป็นการเปิดแพ็คในมือถือนะครับทุกคน อัดในมือถือแล้วก็มาอัดในคอมต่อ <laughs> เฟี้ยวไหมวะ <laughs> เป็นแพ็คที่เข้าใหม่ครับ Winter Wonder หรือว่าแพ็คฤดูหนาวแล้วนะทุกคน แพ็คขายไม่ได้ครับแพ็คพวกนี้ครับ เป็นแพ็คขายไม่ได้เลย ลุ้นครับ อิตาลี RW โตลันโต เรียบร้อยครับ OVR 100ปีกขวาเบนาเดซี่ครับ อดีตนักเตะฟิออหรือเปล่า แล้วก็เคยอยู่กับอะไรวะ ยูเว่ถ้าจำได้ตอนนั้น ฟอร์มเด็ดมากอะตอนนั้น แต่ขายไปครับ ฟอร์มไม่ปังครับ ก็เลยย้ายไปอยู่เมเจอร์ลีกแพ็คที่ 2 ครับ ข้อเสนอประจำวัน A ครับ ขายไม่ได้เหมือนกันแพ็คนี้อะมาลุ้นกันครับทุกคน มันนานเปิดจังวะ <laughs> กูนับกี่แสงวะในมือถือนี่ <laughs> ทำไมมันนานเปิดจังวะ โอเคไปครับ จังหวะนี้ฟินแลนด์ RM ทีมไหลวะ